นี่นะครับ คันเนี่ยตึงและก็เด้งมากนะครับการดีดเหยื่อนะครับไม่ต้องกลัวนะครับตัวนี้น่าจะดีดเหยื่อได้แม่นยำด้วยนะครับเรามาดู action กันนะครับสำหรับ Shore Cast เจ็ดฟุตเจ็ดนะครับพี่ๆครับ ต้องออกแรงงัดอีกเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่านี่นะครับ action ของคันสวยๆนะครับงานสวายแข่งก็ได้หรือว่าจะไปตกปลาบึกนะครับลืมบอกไปนะครับตัวนี้ก็ไป test มาที่บึงสำราญนะครับ วันนี้ตี๋น้อยจะพาพี่ๆมาชมคันเซนซาแกนคัน cast นะครับงานสวายแข่งก็ได้นะครับทั้งน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มคันตัวใหม่ล่าสุดนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับจะมี weight ไหนความยาวเท่าไหร่กันบ้างนะครับเดี๋ยวตี๋น้อยจะเอามาเล่าให้กับพี่ๆได้ฟังกันนะครับที่อยู่ตรงหน้านะครับจะเป็นความยาวเจ็ดฟุต พี อี สี่ นะครับใน weight พี อี สี่ เนี่ยนะครับก็จะมีสองความยาวนั่นคือเจ็ดฟุตแล้วก็เจ็ดฟุตหก พี อี สี่ นะครับส่วนอีกคันหนึ่งนะครับจะเป็นเจ็ดฟุตเจ็ด พี อี ห้า นะครับกับแปดฟุตสอง พี อี ห้า นะครับตัวนี้นะครับเป็นคันตัวใหม่ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับที่สินค้าเพิ่งทยอยเข้ามานะครับก็เรียกได้ว่านะครับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีนะครับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับปรับโฉมใหม่ให้นะครับมีกำลังมากขึ้นวัสดุดีเยี่ยมมากขึ้นนะครับแต่กระซิบราคานิดนึงราคาก็ปรับขึ้นมานิดนึงนะครับสำหรับคันเซนซาแกนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับพี่ๆครับ ตี๋น้อยเริ่มแกะด้วยตัวเจ็ดฟุตนะครับ พี อี สี่ เวทเหยื่อ สามสิบถึงแปดสิบ กรัมนะครับพี่ๆตัวนี้เจ็ดฟุตพี่ๆนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่ก็สอบถามคันเจ็ดฟุตหกเข้ามาได้นะครับวันนี้เอาแค่เจ็ดฟุตมารีวิวก่อน พี อี สี่ นะครับมีสอง weight ก็คือนะครับมีสองความยาวนะครับก็คือเจ็ดฟุตกับเจ็ดฟุตหกนะครับ เดี๋ยวตี๋น้อยแกะให้ชมในความยาวเจ็ดฟุตนะครับพี่ๆครับ คันเจ็ดฟุตตัวนี้นะครับก็เป็นงานแคสอินซีนะครับหรือว่าจะเอาไป jig ก็ได้นะครับ บางครั้งเนี่ยนะครับเรามีคันเดียวที่ออกไปหน้างานแล้วนะครับก็เอาไว้นะครับแก้ขัดก็ยังดีนะครับสำหรับความยาวเจ็ดฟุตนะครับ weight นะครับ พี สี่ ตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวด้ามนะครับมีความยาวอยู่พอสมควรนะครับ ด้ามมีความยาวนะครับสามารถนะครับ ยังเหน็บได้นะครับด้ามไม่สั้นนะครับตัวนี้ด้ามยาวหรือว่าเวลาเย่อปลาเราก็สามารถเย่อได้นะครับเหน็บได้นะครับมีกำลังสำหรับความยาวเจ็ดฟุตนะครับหรือว่าเจ็ดฟุตหก พี สี่ นะครับนี่นะครับพี่ๆครับ เรียกได้ว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโฉมใหม่เลยนะครับรีซีทนี่สวยงามด้ามโฟมนะครับแล้วก็ เอ็กคอร์ดนะครับตัวเนื้อ blank เป็นกาไฟ composite ยี่สิบสี่ ตัน wrap ด้วยนะครับกาไฟสามสิบ ตันนะครับตัวนี้ทำให้ตัวคันนั้นนะครับมีความเหนียวมากยิ่งขึ้น power lift ให้มันดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นนะครับพี่ๆสำหรับตัวเนื้อคันนะครับเนื้อ blank ให้พี่ๆนะครับได้ใช้งานได้ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นไกด์นี่นะครับเป็นไกด์สามขาเลยนะครับรับแรงนะครับดึงได้เป็นอย่างดีนะครับไกด์สามขาสามตัวเลยนะครับแล้วก็อีกสี่ตัวจะเป็นไกด์ขาเดียวนี่นะครับลวดลายสวยงามนะครับโลโก้ Stage ทูนะครับก็คือเวอร์ชันสองแล้วรุ่นใหม่แล้วนะครับพี่ๆไกด์เป็นอาคาไนท์นะครับคันยังรับประกันหลังการขายจากการหักเหมือนเดิมนะครับพี่ๆโฟม อี วี เอ คันต่อแบบนี้นะครับ blank ดูกันนี่นะครับ ตัวเนื้อ blank กาไฟ ยี่สิบสี่ ตันนะครับตัวนี้แล้วก็ wrap ด้วยนะครับ นี่กาไฟอีกสามสิบตันนะครับตัวนี้ X Cross นะครับให้มีความเหนียวมากยิ่งขึ้นนะครับพลังอัดนะครับเวลางัดปลานะครับพี่ๆนี่คือเนื้อนะครับวัสดุของตัวคันเซนซาแกนนะครับ พี่ๆนะครับอาจจะเอาไปเกาะกับรอกนะครับในเบอร์ ซี สามพัน หรือว่าเบอร์ สี่พัน ก็ได้นะครับสำหรับความยาวนะครับเจ็ดฟุตหรือว่าเจ็ดฟุตหกนะครับสำหรับคันเซนซาแกนตัวนี้เดี๋ยวตีน้อยจะลองงัดให้พี่ๆได้ดูนะครับสำหรับคันเซนซาแกนนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู action นะครับของคันเซนซาแกนเจ็ดฟุตนะครับพี่ๆครับ พี อี สี่ นะครับ นี่นะครับความเหนียวของคันนะครับอันนี้ต้องออกแรงยกนะครับพี่ๆตัวนี้ไม่ได้ยกฟื้บคันอ่อนแบบนี้เลยนะครับอันนี้เรียกได้ว่าต้องออกแรงงัดนะครับหรือว่าแรงยกนะครับ นี่นะครับถึงจะได้นะครับเห็น action โค้งๆสวยๆแบบนี้นะครับสำหรับคันเซนซาแกนคันเนี่ยนะครับไม่ได้ลงถึงโคนนะครับจะไม่ใช่นะครับคล้ายๆ solid นะครับอันนี้เป็นกาไฟนะครับก็จะมีความตึงนะครับ power lift ในการงัดนะครับสำหรับตัวเนื้อ blank ตัวใหม่นะครับที่ใส่เข้ามาให้นี่นะครับ การเหน็บนะครับพี่ๆครับเหน็บนี่นะครับเพิ่มกำลังในการงัดมากยิ่งขึ้นนะครับด้ามจะยาวหน่อยนะครับถ้าเป็นความยาวนะครับเจ็ดฟุตหรือว่าเจ็ดฟุตหกในรุ่นนี้นะครับนี่นะครับให้พี่ๆได้เห็นนะครับก็มีความตึงอยู่พอสมควรเลยนะครับสำหรับเซนซาแกนนะครับตัวนี้ในโมเดล พี อี สี่ นะครับ Max พี อี สี่ weight เหยื่อนะครับสามสิบถึงแปดสิบกรัมนะครับงานอินซีนะครับหรือว่านะครับเอาไป jig นะครับพี่ๆครับก็ยังได้นะครับนี่นะครับ โอเคนะครับสำหรับตัวเจ็ดฟุตนะครับตัวนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูความยาวเจ็ดฟุตเจ็ดนะครับพี่ๆครับเรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปนะครับปรับปรุงโฉมใหม่เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเซนซาแกนเจ็ดฟุตเจ็ดตัวนี้เป็น พี อี ห้า นะครับ weight เหยื่อห้าสิบถึงเก้าสิบห้ากรัมนะครับนี่เป็น พี อี ห้า นะครับคัน cast ตรงงานที่สุดนะครับสำหรับในรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีสองความยาวนะครับพี่ๆนั่นคือความยาวเจ็ดฟุตเจ็ดกับแปดฟุตสองนะครับตีน้อยนะครับ เลือกที่จะหยิบความยาว เจ็ดฟุตเจ็ด มาวางขายมากกว่า แปดฟุตสอง นะครับ เพราะว่า ความนิยมนะครับในความยาว เจ็ดฟุตเจ็ด เนี่ยนะครับ มันจะมีเยอะกว่านะครับ นิยมใช้ เจ็ดฟุตเจ็ด เยอะกว่านะครับ นี่นะครับ ว้าวมากๆนะครับพี่ๆครับ แค่ตัวเนื้อเส้นนะครับแบงค์ตัวนี้ นะครับ ก็จะมีความพิเศษนะครับ มากกว่าในรุ่นตัวนี้นะครับ ในชื่อรุ่นนี้นะครับ นั่นคือ Shore Cast นะครับสำหรับคันเซนซาแกนในรุ่นนี้นะครับ Shore Cast นะครับเจ็ดฟุตเจ็ดกับแปดฟุตสองนะครับ ตัวนี้ไกด์สวยมากนะครับ ไกด์ใหญ่กว่ารุ่นเจ็ดฟุตนะครับ Shooter นะครับ นี่ไกด์สามขา ทั้งหมดเลยนะครับพี่ๆไกด์สามขานะครับหนึ่ง สอง สามนะครับสี่ ห้า หกนะครับไกด์สามขาหมดเลย ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ความตึงของคันนะครับ พลังในการงัดนะครับพี่ๆตัวนี้แล้วก็แรงดีดนะครับทำให้ส่งเหยื่อได้ไกล งัดปลาได้ดีนะครับ ตัวนี้สวายแข่งก็ใช้ได้นะครับแม็กนะครับเป็น พี อี ห้า นะครับพี่ๆครับ เรียกได้ว่านะครับปรับปรุงโฉมใหม่นะครับ ให้พี่ๆได้ใช้งานกันนะครับสำหรับตัวเซนซาแกนโลโก้ตรงนี้นะครับนี่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับก็คือเจ็ดฟุตเจ็ดสำหรับตัวนะครับเซนซาแกนเรามาดูด้ามคันกันนะครับพี่ๆครับสำหรับคันเซนซาแกนตัวนี้นะครับ Shore Cast นะครับพี่ๆครับนี่นะครับสวยงามมากๆนะครับ ปรับปรุงโฉมใหม่นะครับ ให้น่าใช้เหมือนเดิมนะครับนี่ resist ฟูจินะครับ แต่งมาให้ด้วยนะครับสำหรับตัว resist นะครับ ตัวด้ามนะครับมีความสวยงามนะครับพี่ๆนี่ resist ฟูจินะครับแล้วก็มีลวดลาย Shore Cast นะครับสำหรับ ด้ามนะครับในในชื่อรุ่น Shore Cast นะครับ ลองใส่ดูนะครับพี่ๆครับ ตัวนี้ เนื้อ blank ให้พี่ๆได้ดูเนื้อ blank กันก่อนนะครับนี่ ให้ให้ดูเนื้อ blank นะครับ graphite composite นะครับแล้วก็ wrap ด้วยตัวนี้ X c o r นะครับสี่สิบ ตันนะครับ มีความเหนียวนะครับ แรงงัดไม่ต้องพูดถึงนะครับ cast บนดาดฟ้าเรือนะครับ หลักแก๊สได้สบายๆนะครับสำหรับในรุ่นนี้นะครับเจ็ดฟุตเจ็ดนะครับ ไม่ยาวเกะกะเทอะทะจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวให้เห็น action ของคันอีกเหมือนกันนะครับสำหรับเจ็ดฟุตเจ็ดนะครับพี่ครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เด้งเลยนะครับ คันนี้เด้งมากนะครับ นี่นะครับ คันเนี่ยตึงและก็เด้งมากนะครับ การดีดเหยื่อนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ตัวนี้น่าจะดีดเหยื่อได้แม่นยำด้วยนะครับสำหรับคันในรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ คันตึงนะครับ ดีดเหยื่อได้อย่างแม่นยำนะครับสำหรับ Shore Cast ตัวนี้ เรามาดู action กันนะครับสำหรับ Shore Cast เจ็ดฟุตเจ็ดนะครับพี่ๆครับ ต้องออกแรงงัดอีกเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่านี่นะครับ action ของคันสวยๆนะครับงานสวายแข่งก็ได้หรือว่าจะไปตกปลาบึกนะครับลืมบอกไปนะครับตัวนี้ก็ไป test มาที่บึงสำราญนะครับอัดปลาบึกมาแล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับสวยๆนะครับ นี่โอ้โห ด้ามยาวนะครับพี่ๆตัวนี้ด้ามยาวนะครับ โอเคนะครับ เรียกได้ว่านะครับคันในรุ่นนี้นะครับ Shore Cast ให้ option มาเต็มกว่านะครับในคันรุ่นของตัว Shooter นะครับตัวนี้ราคาก็จะสูงกว่านิดนึงนะครับสำหรับคันในรุ่น Shore Cast ตัวนี้นะครับ นี่พกพาสะดวกนะครับพี่มีใบรับประกันนะครับอีกเหมือนเดิมในรุ่นนี้นะครับใส่ไกด์ฟูจิมาเป็น silicon carbide นะครับหรือว่าไกด์ซิกนะครับทำให้นะครับเรียกได้ว่าอย่างที่ได้บอกไป นะครับไกด์ฟูจิซิก blank ตัวใหม่นะครับลวดลายของด้ามก็ใหม่นะครับ คันมีน้ำหนักเบานะครับดีดเหยื่อได้ดีตีเหยื่อได้ไกลแรงงัดนะครับที่มีพลังนะครับ control ปลาได้ดีอย่างแน่นอนใช้ทั้งน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มก็ได้สำหรับคันในรุ่นนี้นะครับ Shore Cast วันนี้ตี๋น้อยมาแนะนำกันนะครับทั้งสองรุ่นนะครับ Shooter แล้วก็ Shore Cast ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับตัว Shooter นะครับจะมีสองความยาวนั่นคือเจ็ดฟุตแล้วก็เจ็ดฟุตหกนะครับ พี สี่ นะครับพี่ๆมีให้พี่ๆได้เลือกนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัว Shore Cast นะครับตี๋น้อยนะครับมีแค่ ระยะเดียวนั่นคือเจ็ดฟุตเจ็ดนะครับ พี อี ห้า นะครับเรียกได้ว่าตรงงานที่สุดสำหรับงาน cast บ้านเราแล้วนะครับวันนี้ตี๋น้อยมาแนะนำกันจากค่ายเซนซาแกนคันปีใหม่ล่าสุดนะครับโมเดลปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ บอกนิดนึงนะครับราคาอาจจะปรับขึ้นมาเดี๋ยวดูราคาหน้าเว็บอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ๆที่สนใจก็ทักทายเข้ามาสอบถามได้นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้วันนี้ประมาณนี้กับคันเซนซาแกนปียี่สิบสามขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ ฝากพี่ๆนะครับพี่ๆที่สนใจกับอุปกรณ์ตกปลาสามารถสั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้นะครับทางช่องทางการติดต่อแล้วก็เลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ตี๋น้อยตกปลานะครับเข้าไปใน Google พิมพ์ตี๋น้อยตกปลาก็จะเจอเว็บไซต์ Facebook ของทางร้านพี่ๆเข้าไปเลือกชมสินค้าชมสเปคแล้วก็ราคาของสินค้าทางร้านได้เลยนะครับแล้วพี่ๆก็แคปหน้าจอนะครับแคปรูปภาพแล้วก็สอบถามเข้ามาทางช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ ไลน์ แอด Facebook เพจของร้านนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยเอ่อให้ข้อมูลนะครับคอยตอบคำถามให้กับพี่ๆนะครับแล้วก็จะเช็คสินค้าแจ้งยอดแพ็คสินค้าแล้วก็จะส่งให้พี่ได้ทันใช้งานอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ